สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ LaoKornNorn ค่ำคืนนี้ แสงจันทร์สลัวรางและสายลมก็พัดแผ่วเบาจนน่าประหลาดใจ ในความเงียบสงัดเช่นนี้ จิตใจของเรามักจะเปิดรับเรื่องราวที่ลึกลับ เรื่องราวที่ล่องลอยอยู่ในม่านหมอกแห่งรัตติกาล วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า เสน่ห์ครับ เสน่ห์ไม่ใช่ความงามตามธรรมชาติ ไม่ใช่รอยยิ้มที่จริงใจหรือแววตาที่อบอุ่น แต่เป็นเสน่ห์อีกรูปแบบหนึ่ง เสน่ห์ที่ถูกสร้างขึ้น เสน่ห์ที่ถูกเสกเป่า เสน่ห์ที่ไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เกิดจากอาถรรพ์ เราเรียกมันว่า มนต์ซ่อนกลีบ หรือในอีกชื่อหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือ เสน่ห์บังตา
คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าบางครั้งบางคนที่เราพบเจอ เขามีแรงดึงดูดบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ไม่ใช่แค่ความสวยงาม ไม่ใช่แค่ความหล่อเหลา แต่มันคือบางสิ่งที่ทำให้เราไม่อาจละสายตา บางอย่างที่ทำให้ทุกคำพูดของเขา ฟังดูน่าเชื่อถือไปเสียหมด บางอย่างที่ทำให้เราพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเขา แม้ว่าลึกๆในใจ เราจะรู้สึกลังเลก็ตาม ในโลกของไสยเวทและศาสตร์ลี้ลับ มีวิชาแขนงหนึ่งที่ถูกจัดอยู่ในสายมายา มันไม่ใช่มนต์เสน่ห์สายล่างที่ใช้ผีพรายหรือคุณไสยไปบังคับจิตใจคนให้มารักมาหลงโดยตรง แต่มนต์สายนี้มันแนบเนียนกว่านั้น และอาจจะน่ากลัวกว่านั้นครับ มนต์ซ่อนกลีบ คือวิชาที่ว่าด้วยการสร้างภาพลวงตา มันคือ Glamour Magic ในแบบฉบับของศาสตร์ตะวันออก มันเป็นการร่ายมนต์ เสกเป่า อธิษฐานจิตอันแรงกล้าลงไปในวัตถุ วัตถุที่ว่านี้มักจะเป็นของใกล้ตัว ของที่ใช้เสริมความงาม แป้งผัดหน้า ลิปสติกสีสด น้ำหอมกลิ่นเย้ายวน หรือแม้แต่ผ้าเช็ดหน้าผืนบาง ตำนานเล่าว่าผู้ที่ร่ำเรียนวิชานี้จะต้องแลกเปลี่ยน อาจจะด้วยความดีงามในจิตใจ หรือด้วยการรับใช้บางสิ่งที่อยู่อีกฟากฝั่งของมิติ พวกเขาจะนำสิ่งของเหล่านี้มาผ่านพิธีกรรมในคืนเดือนมืด เสียงสวดมนต์แผ่วเบาที่ไม่ได้สรรเสริญคุณงามความดี แต่เป็นการอัญเชิญมายา เป็นการร้องขอต่ออำนาจลึกลับ ให้ช่วยบิดเบือนการรับรู้ของผู้อื่น เมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้น วัตถุเหล่านั้นจะเปลี่ยนไป มันไม่ได้เปลี่ยนทางกายภาพ ลิปสติกก็ยังคงเป็นลิปสติก แต่แก่นของมันถูกอาบไว้ด้วยมนตรา เมื่อใดก็ตามที่ผู้ใช้ใช้เครื่องสำอางเหล่านี้ กลิ่นแป้งหอมที่ลอยปนมากับไอเย็นเยือก ริมฝีปากที่ถูกแต้มด้วยสีแดงฉาน ที่ดูราวกับจะสะกดทุกสายตา กลิ่นน้ำหอมที่หอม แต่หอมจนน่าเวียนหัว หอมจนคล้ายกับกลิ่นดอกไม้ที่กำลังจะเน่า สิ่งที่คนอื่นเห็นจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของผู้ใช้อีกต่อไป แต่เป็นภาพมายาที่ถูกสร้างขึ้นตามความปรารถนาของเหยื่อ ถ้าเหยื่อโหยหาความรัก ผู้ใช้มนต์ก็จะดูเป็นคนที่อบอุ่น น่าทนุถนอมที่สุดในโลก ถ้าเหยื่อโหยหาความสำเร็จ ผู้ใช้มนต์ก็จะดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ฉลาดหลักแหลม ทุกคำพูดคือโอกาสทางธุรกิจ มนต์ซ่อนกลีบ มันไม่ได้ซ่อนแค่ความอัปลักษณ์ทางกาย แต่มันซ่อนเจตนาที่แท้จริงเอาไว้ภายใต้กลีบดอกไม้ที่สวยงาม มันบังตาเหยื่อไม่ให้เห็นความจริง มันคืออาวุธที่ทรงพลังสำหรับผู้ที่ต้องการบางสิ่งบางอย่าง ต้องการความรัก ต้องการการยอมรับ หรือที่เลวร้ายที่สุด คือต้องการปอกหลอกทรัพย์สิน ความน่ากลัวของมันคือ การที่เหยื่อเต็มใจครับ เหยื่อจะรู้สึกว่านี่คือความรัก นี่คือความลุ่มหลงที่เขาเลือกเอง พวกเขาจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ด้วยความรู้สึกปิติยินดี พวกเขาจะปกป้องผู้ใช้มนต์จากคำครหาจากคำเตือนของเพื่อนฝูง เพราะในสายตาของเขา ผู้ใช้มนต์คือทุกสิ่งทุกอย่าง คือโลกทั้งใบ แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าภาพมายาไม่เคยคงอยู่ตลอดไป และทุกมนตราย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย และราคานั้นอาจจะสูงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดครับ
เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในวงแคบๆ มันอาจจะเป็นเพียงตำนาน หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงที่ถูกบิดเบือนไปตามกาลเวลา แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร มันก็เย็นยะเยือกพอที่จะทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวน เรื่องนี้เกี่ยวกับชายคนหนึ่ง สมมุติว่าเขาชื่อคุณเอก คุณเอกเป็นนักธุรกิจหนุ่ม ไฟแรง ประสบความสำเร็จ เขาเป็นคนที่มีเหตุมีผล ไม่เชื่อเรื่องงมงาย ทุกอย่างในชีวิตของเขาต้องจับต้องได้ ต้องมีตรรกะรองรับ ชีวิตของคุณเอกกำลังไปได้สวย จนกระทั่งวันที่เขาได้พบกับมาลินี มาลินีเป็นผู้หญิงที่หากจะพูดกันตามตรง เธอดูธรรมดามากครับ เธอไม่ใช่คนสวยโดดเด่น ไม่ใช่คนพูดจาฉะฉาน ในงานเลี้ยงนักธุรกิจที่คุณเอกไปร่วม มาลินีเป็นเหมือนอากาศธาตุ คุณเอกทักทายเธอตามมารยาท และก็ลืมเธอไปในนาทีต่อมา แต่แล้ว หนึ่งเดือนผ่านไป คุณเอกได้พบกับมาลินีอีกครั้งในงานแสดงศิลปะแห่งหนึ่ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม วินาทีแรกที่คุณเอกสบตาเธอ โลกทั้งใบของเขาเหมือนหยุดหมุน มาลินีในวันนี้สวย สวยจนไม่อาจบรรยายได้ ดวงตาของเธอเป็นประกาย ผิวของเธอดูผุดผ่อง รอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจของเขาเต้นรัว ทุกย่างก้าวที่เธอเดินเหมือนมีกลีบดอกไม้โปรยปราย และที่สำคัญ กลิ่น กลิ่นหอมประหลาด หอมเย็นๆ เหมือนกลิ่นราตรี ผสมกับกลิ่นเครื่องหอมโบราณ คุณเอก ชายผู้ยึดมั่นในเหตุผล กลับเดินเข้าไปหาเธอเหมือนคนละเมอ เขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยเจอเธอมาก่อน เขารู้แค่ว่า วินาทีนี้ ผู้หญิงคนนี้คือคนที่เขาตามหามาทั้งชีวิต ความสัมพันธ์เริ่มต้นขึ้น อย่างรวดเร็วและลึกซึ้งจนน่าประหลาด เพื่อนของคุณเอก หุ้นส่วนทางธุรกิจ แม้กระทั่งครอบครัว ทุกคนต่างพากันเตือน เอก ผู้หญิงคนนี้ดูไม่น่าไว้วางใจเลย ผมรู้สึกแปลกๆนะ เวลาอยู่ใกล้เธอ เหมือนมันอึดอัด เอก นายกำลังเปลี่ยนไป นายเอาแต่ฟังเขา นายกำลังจะเทเงินทั้งหมดไปกับโปรเจกต์แปลกๆที่เขาเสนอ แต่คุณเอกไม่ฟังครับ ในหูของเขาคำเตือนเหล่านั้นคือเสียงรบกวน คือความอิจฉา ในสายตาของเขา มาลินีคือเทพธิดา คือผู้หญิงที่แสนดี เขายินดี ยินดีที่จะมอบทุกอย่างให้เธอ บ้าน รถ เงินในบัญชี หุ้นของบริษัท เขายินยอมลงนามในเอกสารทุกฉบับที่เธอยื่นมาให้เขา โดยที่เขาแทบไม่ได้อ่านมันด้วยซ้ำ สิ่งที่คนนอกไม่รู้คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในยามค่ำคืน หลายครั้งคุณเอกตื่นขึ้นมากลางดึก เขาเห็นมาลินีนั่งอยู่หน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้ง ในความมืดสลัวสลัว เธอไม่ได้เปิดไฟ เธอมีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามา เธอกำลังบรรจงทาลิปสติกสีเลือดนกนั้นซ้ำๆ พร้อมกับเสียงพึมพำที่ฟังไม่เป็นภาษา เธอกำลังตบแป้งฝุ่นที่มีกลิ่นหอมจนฉุน ลงบนใบหน้า คุณเอกเล่าในภายหลังว่า กลิ่นนั้นมันทำให้เขารู้สึกง่วง และมีความสุขอย่างประหลาด เขามักจะผล็อยหลับไป พร้อมกับภาพสุดท้ายคือรอยยิ้มของเธอในกระจก มีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณเอกเล่าว่า เขาเกือบจะหลุดออกจากมนต์นั้นได้ วันนั้นเขากลับบ้านเร็วกว่าปกติ เขาเปิดประตูเข้าไป และเห็นมาลินียืนหันหลังให้ เธอยังไม่รู้ตัวว่าเขากลับมา เธอยังไม่ได้เตรียมตัว คุณเอกกำลังจะเอ่ยปากทัก แต่ภาพที่เขาเห็นทำให้เขาตัวแข็งทื่อ เงาในกระจกที่สะท้อนร่างของมาลินี มันไม่ใช่เธอ มันเป็นร่างของผู้หญิงแก่ชรา ผิวหนังเหี่ยวย่น ดวงตาโบลึก กำลังยิ้มแสยะจนเห็นเหงือกสีคล้ำ คุณเอกกำลังจะกรีดร้อง แต่ทันใดนั้น มาลินีหันกลับมา ในเสี้ยววินาที เธอยกมือขึ้นแตะริมฝีปาก และปาดแป้งที่ตลับอย่างรวดเร็ว ภาพมายานั้นกลับมาแล้ว เธอกลับมาเป็นมาลินีคนสวยที่เขารักสุดหัวใจ อ้าว คุณเอก กลับมาแล้วเลยคะ วันนี้เหนื่อยไหม เสียงของเธอหวาน กลิ่นหอมนั้นโชยมา ความหวาดกลัวเมื่อสักครู่ หายไปจนหมดสิ้น คุณเอกเดินเข้าไปกอดเธอ และลืมภาพอันน่าสยดสยองนั้นไป หรืออย่างน้อยเขาก็ถูกทำให้ลืม เวลาผ่านไปไม่ถึงหกเดือน คุณเอกล้มละลาย บริษัทที่เขาสร้างมากับมือถูกเปลี่ยนชื่อเป็นของมาลินี บ้านถูกขายทอดตลาด ทรัพย์สินทุกอย่างถูกยัดย้ายถ่ายเทจนหมดสิ้น และวันหนึ่ง คุณเอกก็ตื่นขึ้นมาในห้องเช่าโทรมๆแห่งหนึ่ง ที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามาอยู่ที่นี้ได้อย่างไร มาลินีหายตัวไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และกลิ่น กลิ่นแป้งหอมที่ยังติดอยู่ที่ปลายจมูกของเขา ความรู้สึกแรกไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นความสับสน เหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้าย แต่กลับจำรายละเอียดในฝันไม่ได้ เขารู้แค่ว่าเขาสูญเสียทุกอย่างไปให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขายินดีมอบให้ด้วยตัวเอง
เรื่องราวของคุณเอกจบลงด้วยความว่างเปล่า เขาไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกาย เขาไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่สิ่งที่เขาเสียไปคือตัวตน คือชีวิตทั้งชีวิตที่เขาสร้างมา เขาต้องใช้เวลาอีกหลายปีเพื่อเยียวยาจิตใจ และพยายามทำความเข้าใจว่า อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขากันแน่ แล้วมาลีนีล่ะครับ ผู้ใช้มนต์ซ่อนกลีบ เธอได้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เธอร่ำรวย เธอกำลังมองหาเหยื่อรายต่อไป คุณคิดว่า เธอกำลังมีความสุขนั้นหรือ ตำนานไม่ได้กล่าวไว้เช่นนั้นครับ ว่ากันว่า มนต์ซ่อนกลีบ มันคือการยืมพลัง ยืมมายามาจากภพภูมิที่มืดมิด และเมื่อยืมมาก็ต้องมีของแลกเปลี่ยน ของแลกเปลี่ยนในครั้งแรกอาจจะเป็นแค่ความดีงามในจิตใจ แต่เมื่อใช้มันบ่อยครั้งเข้า มนต์นั้นจะเริ่มกัดกิน มันจะกัดกินวิญญาณของผู้ใช้ ว่ากันว่าผู้ที่ใช้มนต์นี้ในบั้นปลาย จะไม่สามารถมองเห็นใบหน้าที่แท้จริงของตัวเองในกระจกได้อีกต่อไป ทุกครั้งที่ส่องกระจก พวกเขาจะเห็นเพียงภาพมายาที่พวกเขาสร้างขึ้นเท่านั้น แม้ในยามที่อยู่คนเดียว พวกเขาจะกลายเป็นภาพลวงตาที่เดินได้ และที่น่าสะพรึงกว่าที่สุดคือ ราคาที่ต้องจ่าย เมื่อมนต์เริ่มเสื่อม หรือเมื่อเจ้าของพลังมาทวงคืน ว่ากันว่าใบหน้าของผู้ใช้จะถูกพรากไป ผิวหนัง เครื่องหน้าจะค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงใบหน้าที่ว่างเปล่า เรียบเนียน ไร้ตา ไร้จมูก ไร้ปาก เป็นเพียงภาชนะว่างเปล่า ที่ต้องคอยเติมเต็มด้วยเครื่องสำอางอาถรรพ์เพื่อสร้างภาพลวงตาต่อไปชั่วนิรันดร์ พวกเขาจะถูกขังอยู่ในวังวนของการหลอกลวง ไม่ใช่แค่หลอกคนอื่น แต่หลอกตัวเอง พวกเขาจะไม่สามารถหยุดใช้มันได้ เพราะถ้าหยุด พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ตัวตนของพวกเขามันไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปแล้ว มนต์ซ่อนกลีบ เสน่ห์บังตา มันคือคำสาปครับ คำสาปที่เริ่มต้นจากความโลภและจบลงด้วยความว่างเปล่า มันเตือนสติเราว่า เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอกที่ถูกเสกสรร ไม่ได้อยู่ที่เครื่องสำอางราคาแพง หรือคำพูดที่หวานหู แต่เสน่ห์ที่แท้จริง คือความจริงใจ คือความดีงาม คือสิ่งที่บังตาไม่ได้และซ่อนกลีบไม่มิด เพราะมันส่องสว่างออกมาจากข้างใน เป็นแสงสว่างที่ไสยเวทมนต์ดำใดๆ ก็ไม่อาจกล้ำกลายสำหรับค่ำคืนนี้ เล่าก่อนนอน ก็คงต้องฝากเรื่องราวนี้ไว้ให้คุณได้ขบคิด ลองสังเกตคนรอบข้างของคุณให้ดีว่า กลิ่นหอมที่คุณได้กลิ่น รอยยิ้มที่คุณเห็น มันคือของจริง หรือเป็นเพียงมายาที่ใครบางคนกำลังร่ายมนต์ใส่คุณอยู่ ราตรีสวัสดิ์ครับ